สบายดีพี่น้องไงทุกคนฮัลโหลฮัลโหล Happy o n เดี๋ยวมื่อนี้ยสิบาทุกคน oh. มาเห็ดสุบผักกินเนาะเนื่องจากว่าบักบวบในสวนนี่จะผ่านกำงาม oh. แต่ว่าบ่มีงาพี่น้องเลยบ่มีงาอันเป็นในอันเดชะว่าระวางเอิ้นเขาโุกดีเนาะต้นงามาักหยาดเกิดนะต้นใหม่พี่น้องโกกันนี่มันเกิดง่ายเสร็จแล้วมาแก้เบิงนะ้งเนาะมันเป็นงาดำบ่วบใส,ส่สุบผักไรลี่บอร์แต่อีนเมลใส่ไดนแซ่บเดี๋ยวเราสิแ,แ,าแก้เบิงนะ้งทุก่อน หอมริกานทำมาง่ายยืนใกลๆก็หอมนี่หน้าดำหน้าดำไม่ใส่ซุพักก็ได้าอะใส่ซุปเป็ดปดก็ไดจ้เคอแกนั่นอยากที่เวนองบเคยแก่ท่านอะไรแกทานอะไรนแตกดิมันพาอะแตกได้นนอะแต่ว่ามันเลืองล่ะมนลีองเนาะได่ทำปราดักแดดจงังนทำปราดกเด็ดแล้วก็เศร้าเศร้าเศร้าหอมเด็ก๊กมันนี่ก็หอมหอมเลยนี่ หอมเลยป้าหอมเลยอยากขึ้นมนมอย่างกับแนมดีน่ะใครจะไากินกนดังพอดีกันดูแกจะกินมันบริออกแด้มันบริแหง้งเอามีดหุนออกเนี่ยเขาไปอยู่ในเร็บค่อยบดละแต่กี่น้องก็มีงานีน่ใบมันเลือใบเดียว หอมเด้อกี้มันเกิดว่าเธอทนำหนีอีแม่เห็ดสวนงาตะกี้นบ่อนี้ก่อนมันอะเกิดเห็ดมันเกิดกเ,ดเดล่ากับบได้ว่าสิปลูกหลายดยอกเราเอาในง่ามานำนำนำนาสาวเขาเราให้เอาในงามาปลูกแต่ว่าวพอรามามาเลยมันทงยางง่าม <laughs> ันขาดก็เลยเกิดเป็นสวนเลยก็เลยแบบได้เป็นเลี้ย้นสุดท้ายจะเสเอาไปแก่เองแล้วพี่น้องเราโ่เคยแก่จ้ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปแกะแล้วนายมันไปขัวเพ็ดซุปผักกินทุกคนมือนัหนล่ะแสบไรมือนี้เอาเสียดเมนูซุปอ่หมักบวบใส่กับเห็ดบวกซุปผักผักหมักบวบซุปบวบกอกน้อยแม่ย่งอยู่เลยกระป๋าแกงอาถ่าอยู่เทียงเดี๋ยวจะมาเก็บเอาหมักบวบไปยน่อยนะแบบเลังเป็นหมากน้ำ เากินสาบกบวกมันจะแก่ไวเนาะเขาก็เลยกบกำลังตวมันกำลังอ่อนให้รงตรังโอ้ยเดีเนี่เาวันเป็นหมาอแ่เราอ่วเราออกกันด้วยเหรอได้เวลาอาบอยากมืหนีแต่ิบองงูิเนาะสวนแล้วเน้ออ้าวบวกบวบังหนึง วานเห็ดมิโนหนีนี่พี่น้องนี่เริ่มถ่ายทุกคนเบุ๋งแงลับเก็บเอาไว้ทุกคนหมดเงาบอกบวมยาแบบนี้นะเอาไปแกงแซ่บพี่น้องแล้วกันเดลายผมนี่เขาจะเอาไปเห็ดเมนูนสุกผักเนาะไม่นี้เขาจะสุกแต่เห็ดปวกเลยเลยเพราะว่าเอาได้เห็ดปวกมาจากตู้เย็นแต่ก็นเมาเก็บเอาควางมันเนาะแต่คางมันอยู่ข้างในข้างนอกหลายเอาดอกมันจะหลายเลยเสิ คันดอกะไรมันแดดถึงขนาดเอาแต่หยดจุกๆทสิชาวบ้านเรคยกินแต่เคยกินแต่น้ำนเนาะเอาแต่หย่อมมัน,าานเนาะกินผักกินหยาพี่น้องจะชีได้ลดขึ้นตุ่ยมาหลายเดือนแล้วเว้ยสมุทรขึ้นแต่สาราะมันปงมาจากแหนงห้อเด็ดมันอะไรแหงื่งเด็ดแหง,งื่อปงผักอันนี้นบวบก็ทั้งน,น้อยน้อย ทนไมคะนาเ็ไรอยู่โอ้เจ๋ใจวันนี้เจอเจอเลยเแลาวราบาง่าม่พอเยแก่พอเลยมาควบคู่ก็มีอืมดาแพนดงโอ้ตืเห็นไ้กเจนสิแลนอือแต่กแยงกรแ่ยังรนี่ตักเบ้เต็นประาชาดควูหน่อยเอาช่วยหรก็เอเห็นเหมือนระวางควบคู โอ้ย oh, hmm, oh, ี okay, okay, so ้วาแล้วเผาาล้นเลยโอ้โบเห็นไปกับโบเห็นมาีเรืแต่มาเลยมาอ่งเผาแหละเร้วส่วนควส่วนคว่งามไหวนี้แหละไปเห็นึงสองบ่นวเครื่องครื่องก่อนหนึ่งนี่เลยกำลังมางไหมเครื่องมันจะต่ำเุดแต่เราเห็นแบบโอ้ดี่าแล้ว เดินลอยดหนุ่มกามีสองน่วยเลยเถ้าแบสองเท่ั้ากินเล่กินรลเลยเดนไปเห็นแล้วนี่ลอยมันคือหลากสีดินไปยังสั่นซะเทาเลยไหวจะมาหลักสีดินอ่ะมันคือเป็นอันนี้เนาะแตะกงก็ขึ้นเครือเนาะบวบขืนเครือเองแล้วมันก็เลยแบบอยู่ตามที่ดิน โอ้ยเนี่ยไดห็นถ้าววยุ่งหมอเห็นปลกหลายมากเโอ้ก็นีโอเมนเคลือบกันน่ใช่มเร็มหน่อยโอ้คู่บกะลอยทำไมเอาหน้าดอกมันกันอ่ะเหี่ยบัดดอกดอกบานเนี่ยไี้ดอกบานปืน บอเนาะหลวบสซลาอย่างมันเป็นหนามแบบชนวมมนมมาะบน้มลมนามมะเขือได้เห็ดได้อยู่มนสุดผัดอย่ามะเขือนะแ้วผักบุงเอาเนาะอืมขตืน่นกนเียมจินามฉันไปกกมงหงส์้งอัน้แก่ตนี้น่นะกาเ่บบว,วนทำบอดิคันปเป้าแม่ปล่อยง้กินหมดแล้ ซุปเธอเฮ็ดลายๆมัอันนี้กินมาได้บะคืองามจ้้งครัวเมนเคยตำกินยังได้าอืมตำสมัครไม่กินอ่ามกหุงม่หุงเลเ้ยนี่ก็มีกต่แนวแปลกๆอันนี้มะหุงดอกมันซุชอกินได้รอยู่หอมะุงขั้นข้อหอมลกินได้เซอ้อได้กินปีกกินกับตำปีอ้าวต้ นี่ค่ะพี่นีหมาสกันเลยเก็บไปเลยสับแปลงมพ้าวของเราเนย่มันีัักนี่เอาจกัดแห่งเียวิสองห่วเพชรขนาดนี้เรานดกมดิ ปาสรายพ่อรพีิง้องพุ่มพ <laughs> พ่อพอสุบอยู่แล้เนาะเช็ดว่านี่หนาจะพอสุบอยู่ไป้ปนอ,อ้น้วพ่อว่หมซุกข้องปวดนิดหน่อยน้องปวดปนิดหน่อยนะโอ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 โเริ่มบวชกันเลยแม่อยีบเข้า,ามาหย่านดีเข้ามาดดน เย็นใหม่เสียบขาโตายตายตายค่ออะไรนี่ก็เกิดขึ้นไอ้ยโดออดยาดเนี่ยจนคานไปมาเล่้ก็แค่สมยานแล้โชคแล้หนีเป็นอะไรนะค่าสี่ังงา หากอันนี้ก็เกิดได้เจ๊ะก,ก็มาเกิดเกิดในกอไผ่ไม่ว่าแมงเกิดในลำไผ่โอ้ยโอ้ยโอยโอ้ยอ้ย้ยมันมันมัหักลงนี่ดิคะแม่ในเวรละตัวโอ้ยตีตัวพูนัยปวบไปเสือห <c oughs> าอันนี้ก็ต้งชุกเลี้ยงหุ่งไปตะกินดีเลยมันหลายคนย่างเขามาเหยียบเพาอย่ามันหัก ปอใหม่มันอ่อนดิบางอันนี้มันหวานพี่นออ้อยสุกแล้วก็หวานหวานใช่เลยขึ้นมาหล่นลงบุกเปกบุกเปกบนละระ้ระระระอย,อยได้กิกลิมวันน,นี่พี่น้องเสียงตายก็มาชิมมือก่อนขอ้นพักขาเนี่ยนะแม่นบอกว้าวชิมกันก่อนที่สิตกหัวอือครแบบส,สแบบสุดยอดเลย หักหมากมันหล่นเนำน่าันแหวนมันหล่นน้ำเน่าจับเห็นประตูนี้ไพ่เหรอเออสินก็ไาะไปกันลอยเลย,วยโว้ยทางพี่กินง่ายกลัวห <laughs> มากทิ้งทบบนันเฮิงนเจ้ามาโบว์ทิ้งแค่กเพกื่อ มีเก็บง่าว่าก็ยังบุญกับไปสลัดเขาพิททั้งหลุมเรื่องหุ่มกวงดิ้ตุ๊กน้งดนเออยานเลยไปนางกิงนางไต่กันไปวัดทุกทางคนร้านเาละอย่าเสียแสนะเว้ยอยนการ์ดซะลอยเอาใส่กันซาที่หังคดเด้กินนำกันมันมากสุขหลายเลใส่ อย,อยหลุมบูเก็บกยงยังตนตกหัวนักขันวายันตกนเก็บอย่างละมันอะไรนะมันเ,าเนเาวเ,ยเ,าเยนเเยหนาวแล้วเมลามันก็เกิดเบี้ยมเจ้าแปะแก้งาแล้วนะบ่สิขาง่วนรือสิขัวง่ามมันนี่ แล้วแล้วงาคนเจ้แจ๊ขางาัวแล้วแะไวไปเนอะแน่โมเมนขัวงาแต่ได้อยู่บทุกคนงานดำเามีแต่างาดำน้ำผึ้งก่อหรอเปล่าแจขยาคนบี่หน่อยมกักะสินอนงนนอนงยออยียลก,ก,นยนกออินทั้งนาับสลอยแกยังได้พอต่มังเนาเอามกันาทีทำได้แต่ก็ให้ไปบึงดวงมาแล้วก็เลยดมดี นานคุเอามักพุกมีน้หลายเลยเขาถิมเปิแะก็ปเห็มันด้เฮือนนะมนเปกแช่ใส่ทั้งหมดแช่ใส่ทั้งงต่แบบมีตำหมากกินถอดกินทบกินมมีจะถึกมือจะคลองเทาน้ำสีกกลาล่างมาอันนู้นมีอะไรกิน เผาแล้วไปจักในดจะสอบสอบไปประมาณห้าสิบล้แล้วนอดูคนเราฟังบักบงบักบงตนีย่านมากันน้ำนกนี่ยอกมันกินไสเปได้ขนาดสิกินด้แลว่ะ มะระวายยำมันคันคายน,ยน่าร้อยเนาะเด็ดผักบวงก้อนไปเนานเฮาบวเด็ดเอาละต่อนมันช่ใหญ่ก็ลงคงเก่งก็ห่อหล่กหลวกหลวกหลอบนั่นนะนใหญ่ดีต่อนรู้สึกว่าคัดปากเข้าอีได้ใส่กินยงได้ยากเติบอยู่ได้ใส่ไม่ถูขีปน่วแต่ว่าหอมนี่สีเด็ดมันหน่อยกว่าเก่าค่ะไม่ถูมากเลยผักนี่นะบัวได้จากัดแต่ทุกคนว่าเ้าสิลวกผักยังกระดังสุกนะแบบลวกบเบิด ใครมีพักเงินก็นไปเห็ดซุปไต้พี่น้องเลยขาหมก็ได้นอนหมักบวมมักอื้อนอนหมักแตงได่พี่น้องยอดหลบเผากอได้ยอดกุ้ตานก็ได้เปินตะกินหมักบัวรพร้อมพี่น้องเลยมาเสืกายไปรุ่นอามากอุ้งกุ้งกร้านแบบนี้เลย ส,สุกแดดก็หอมอย่หอมรถปีบขับรถหางเม้นก้นนะขบีก็เลยหอมอันนี้จะตลกเว้ยพาเขาบ,บ่คอยเส้น,เนกันได้เขาบอกคนเขาไม่เก่งภาษาเสือเลือกจริงเหลงบ่คือผ้าบที่พี่น้องเอ,อ้ยเด็ดพักแหละละทุกคนพักกันสิป,ประมาณน,นี้เนาะได้ประมาณ ครึ่งกะละมังหน่อยหรือว่าครึ่งทันซ้ำหน่อยถ้าอันหมอนเข้าเดือดก่อนเอาจากเสีเอาไปลวกหรือเอาไปหนึ่งก็ได้ยนะทุกคนเมนูสุกพักแบบเล่าๆเขาหม้อหดหนักข้าวโอ้โอ้โอ้หดแห้งหดไปหน่อยหม้อหดเยงนวดใส่พรอมกันเลยใส่บิเตียวใส่หม้อหด่อนดียวใส่อในหม้อก็ใครพักก็ใส่น้ำไปพี่น้องพักพักพัก ปลงไปเลยช่วยนอยให้ปวดหนึ่งชุกเลยทุกคนเหมืนทุกย่างซุกแล้วนออกได้เลย ได,นนได้แล้วพี่น้องผักลวกเข้ากระสิประมาณเนี่ยทุกคนเบิ้งซิมเบ,บิ้องบัวอืวมครับมาเอาแป๊ะจีมกสิกจจีมักพริกกับหัวผักบัวพี่น้องเอาไปตำใส่สุกผัก จีเทคตตาเด้พออ่อแลงของพริกไหมเ <c oughs> พราละสุขละขางมาก่อนพี่นอ้อยจะมันขว่ใจกันเลยกไ็ได้ก็ได้แล้วเนาะแนวคนละอย่างกันงานลงไปเลยงานดำได้พี่น้อยได้สีหัวมันไดเป็นสุดม,มันจะเป็นทีนี้ตัวมันดีดร้อยมันดีดเชีหัวง,ง,งามันติ่งอ <c oughs> <c oughs> มันก็เป็นอันนี้จ้ะก็ละลายใบมันแหงน้ <c oughs> งหมดขัวงาครั้งทำอิฐในชีวิตก็คือเกือบเมืนหมอเต็นบดเอาคือ <Okay, S 2> เป็นอันนี้เป็นนี่นะนึกว่าเป็นนี่อุ้มมันแตกมันแตกไม่มันยังกระด,ดับอันแก่มันกระดำบ็แห้งแะ้วขัวลายดิดลาบีลาบีจุดจุกพักด,ขขขดำ จะดิดําดํดํตามมังีกับหมูบวบไปดิกับไดําภาพที่ห้าหลวกซุกแล้วทุกคนเดรดฐน้าแล้วใส่กันซ้ำลงไปเลยนําปลาดกกพี่นองเลยาิี่น้าปลาดกลงไปเลยน้าปลาเบิพี่นองตั้งใจเห็ดนากินคะคาว่าดน้าปลา ต,ตอ,อเนเทียงไก uh ่ตอนเทียงเป็นนัวเจ่เป็นนัวนะหลุนปยักษตามเดือยผกดำกับงานดำเนาะสุกพักุักใส่ปลาแดน้งเอ้ยใส่น้ใหม่น้ำสูตรทจะเส็ดสุกเ็ดกปกติแล้วนะคะหนาจะเอามือยายามยายามยายา เปนกะแสบพาพี่น้องเลยมาที่ใส่งาดำมันมันดำน้ำกาบมันซอแปลว่ะสุดภักใส่งาอาพี่หอมท้่มันเลยอันดีดีดีทุกคนมื่กีซิมหมกันวันนี้เป็นยังแงงเนาะอืมอ้มจับกุ้เก่าอืมอืมจบ ค่ะคพี่น้องเมนูสุกพักป่ะพี่น้อกันดำเลยเนาะแถวแล้วพี่น้องสุกพักใส่กับกีท่านไปโมเม้นสุกพักใส่กีานไปเรียบรอมเมนเอ๋บก็ว่าจกาเลยตากบเลย งาดำมาก็เลยดำเสรได้ก็ชิสุลยด้กาเข่ามีกุ้งกินตะพักบดได้พี่น,อน,น้อยเดี๋ยวสิขาดวิตามินฮ่า <laughs> สโอยจับจนกระตุกปิ่น จ็บกว่าสุดนั่นบอกเือองอะไรคือกักมันลงข้นนี่เพชรจนันเพชรจนปากปูช่งนี้สลอยตามมกพริกเองที่มันดำแล้วแม่ยังี่น้องใส่งาดำแล้วก็ย่อกทานไฟแิปวกเๆเด้ออาแกคงานเียงนบเงนาเบาเียงนัพี่อตัดตัดยาใส่งาดำแล้วแบบษ แยงดเนจะกระต่าใหมัอ่ะสมัยว่ะสำหรับไปที่มาใหม่จบเจ็บก่อนแนนแนนมาเดนไปลองเด้อกินมากกินเยอะกินเนาะจนได้หุ่นน้ำๆ กิเดนามคือสาวเพ่ข้อเงินน่ะหยองแล้วล่ะน้องน้องคือพวกทำเห็ดเห็ดวกเห็ดนั่นอย่างกเงนยาพักไม่ต้องแก้หนังแถวพิมน้องบอกเป็พืูเป็นย้องพี่น้องจะกินเองตัวนี้ฮะอยากให้อยู่ฟูอยู่ผามาเด้อทุกคนเด้อ คือซื้อว่งางาสีดําสีขาวก็หอมคือเก่าทั้งทั้งน้ำมืดตะมืดมีพักหลายๆหุ่นอย่างสิได้พร้อมๆอ,อื้อจบข้าอ่ากินข้าวจนสิบ่อิม่มพี่น้องป่าแตกผ่าเหลือมาผนมาแล้วทุกคนป๊ก็เป็นตะยานเหน่ปุ๊ แบบมาบนทั้งสองทางยันยานไฟดับอยู่พี่น้องเยฝนมาแล้วเจอสิประลังถั่วอะไรกระเพาเมื่อมันแบบผ่าแตกพลึงพึง,งยานยานจนุสัน่นได้ยนโทรศัพท์ถิมเลยเมื่อก่อนพอแบบพี่น้องโอ้ยฝน,นบนเลยตกแต่ว่าผ่าแตกเป็นตะยานนี่ปัง,ปง,ปงลแล้วะดิ่งเลยหลังจากเี่เยาปิดคลิปนะปังเมื่อแห้งๆนี่แต่ก่อนนี้น,น้ำฝนแบบเดือนหก อันนี้วัดฝนยามเดือนเก่าก็เั็นฝาแตกเอียงตกยานแห้งแต่ยานเจียงฝาแตกโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปซุปพักมาชิมเมื่อก่อนนะทุกคนคลิปซุปพักใส่ถ่านไฟนะพอกันใหม่คลิปหน้ากินเจว่าแขวดำมาจังเนาะฝ <c oughs> นบริเตตกเลยทุกคนเมืองในหกไปทางใหม่ไดโอ้ยเนาะไปแล้วเด้อพี่น้องบา <c oughs> ยบายอยากหายฝน